แฮ่ มาแล้ว <laughs> ขอโทษท่านผู้ชมด้วย ขอโทษ FC ด้วยที่ ขอโทษมากๆเลยที่ผมทำให้ทุกคน ทำอะไรที่มันช้าๆ ขออภัยด้วย ตอนนี้ทุกคนยังไม่ออกนะ ขอโทษมากๆผมรู้สึกเสียใจที่ทำให้ ผมรู้สึกเสียใจที่ทำให้ FC รอนาน ขอโทษด้วยครับผม ด้วยความที่ผมถ่ายนานไงมันเลยมันกระตุกไปหน่อย โหแต่หน้าผมก็ขาวนะ แล้ว ทำไมผมเป็นงั้น ผมกลายเป็นสีขาวไปแล้ว หาติดนิดหน่อย ผมรู้สึกเสียใจอะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปให้แป๊บสักครู่นะครับ เพราะเนื่องจากว่า stream มันหยุดกระทันหัน มันก็เลย ไปอีกอย่างหนึ่ง What What อีกแล้วเหรอ อ๋อตกใจ นึกว่าผมค้างอีกแล้ว ผมรู้สึกว่ามันน่าจะกลับมากระตุกอีกแล้ว รอสักครู่นะครับ เอาล่ะทุกคนเตรียมไปยืน หน้าต้นไม้เลย เพราะเดี๋ยวผมต้องถ่ายตรงต้นไม้ด้วย เอ้ยปิดชื่อได้ปะ เออ name tag แชท มั้ง ยืนเรียงกันได้เลยนะผม เพราะว่าถ้าภาพ คนเกินพลาดเดี๋ยวผมจะขยายให้ รู้สึกเศร้าอะ สมัยก่อนเนาะ ทันครับผมมาเลยมาเชิญได้เลย แล้วก็วันคริสต์มาส เอาละ ผมจะเริ่มถ่าย 20:40 นนะครับ เสียดายอะมันเช้าอยู่พอดีเลยแล้วมีคนอยู่หลังผมอะ <laughs> ร้อนเลย แอคท่าอะไรก็ได้ครับตามใจชอบไม่ว่าจะโบกมือหรือเต้นอะไรก็ได้ครับผม แต่รู้สึกว่าเหมือน ไปเที่ยวแล้วยืนตรงเคารพธงชาติ <laughs> แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วแต่ตามถนัดเลยครับผม ถ้าคนเกินเดี๋ยว ผมจะขยายให้ ไม่ก่อนบอกว่าอะไรอะ อ๋อเมื่อก่อนพี่ สมัยก่อนพี่เคยมีเพื่อน เต็มเต็มแล้วอะ เต็มเลย200คนอะ จนปัจจุบันเนี่ยพี่ต้องลบเพื่อนเพราะว่าเนื่องจากว่า เขาไม่ออฟไลน์แล้วพี่ก็เลยจำเป็นต้องลบเขาออกไป เพราะว่าจะมีบางส่วนที่คนเขาอยาก ได้พี่มาเป็นเพื่อนพี่ก็เลย ต้องลบ ออกเพราะว่าเนื่องจากว่ามีคน เขาออฟไลน์แล้วไม่เล่น Roblox มานาน ผมพิมพ์บอกอะไรแป๊บนึง จัดไป มันเงียบไปหรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวกะว่าจะเปิดเพลงให้ซะหน่อย มันลิกิงกองสนนองกองเก่งมันนองมันเน่งมับ ขอคำคม มุกนี้มันเก่าอะ มุกนี้มันเก่าผมจะเล่นได้หรือเปล่า กรุณายืนเป็นที่ด้วยครับบังผมแล้ว ตอนนี้บังผมแล้ว ผมทำพื้นกว้างมาให้แล้วครับผมยืนตรงนั้นได้เลย เห็นแน่นอนครับผม ผมยาวอาจจะทิ่มตาแต่ถ้าผมรักคุณขึ้นมาผมสัญญาว่าสิบ่ทิ่มกัน เล่นอะไรของผมเนี่ย บังผมแล้ว สัญญาว่าสีบอทีมกัน เข้าตามได้ไหมครับ เข้ามาเลยครับผม เอ้รู้สึกว่ามองไม่เห็นหรอ What มาเต็มเลยคนบัง เอาล่ะผมจะเริ่มถ่ายแล้วนะครับผม กรุณายืนเป็นที่ด้วยครับผม ตอนนี้ FC บังผมไปแล้วครับผม ยืนเป็นหน้ากระดานเลยครับผม ตอนนี้มีคนบังผมแล้ว ผมยังถ่ายไม่ได้เนื่องจากว่าผมยังไม่เห็นตัวผมเลย <laughs> ผมปิดแป๊บ ปุ๊บ เอ้า ยืนเป็นหน้ากระดานครับผม มอง ตอนนี้ผมไม่เห็นตัวเองแล้ว มับ โอเค ให้เวลา30วิในการจัดเรียง แล้วผมก็จะเริ่มถ่ายแล้วครับ เอาได้นะ 23 29 28 27 26 25 24 23 22 21 24 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไม่มีใครมาเลยนะครับผม เดี๋ยวคุณบังอ่ะ ผมถ่ายตัวเองไม่ได้ โอ้บังผมเต็มเลยอ่ะบังผมเต็มเลยผมถ่ายไม่ได้อ่ะ มันต้องเห็นพี่ด้วยมันต้องเห็นพี่ด้วยไม่งั้นผมถ่ายไม่ได้อ่ะมันมองไม่เห็นผมจริงจัง เดี๋ยวรอให้ FC ขยับไปหน่อยนิดนึงให้เห็นหน้าพี่ก็ยังดี อุ๊ย ดูแล้วทำไม อย่าบังผมดิ อุ้ยเอา เอาปุ๊บอ๋อโอเค เอาเลยนะครับ หนึ่ง สอง ได้ถ่ายไหมเนี่ยได้ถ่ายไหมเนี่ย ได้ถ่ายไหมเนี่ย ได้ถ่ายไหมวันนี้ ได้ถ่ายไหมวันนี้ อ่า โอเคเรียบร้อยครับผม โอเคได้แล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับที่ เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันครับผม ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่แบบ น่ารำคาญแล้ว เน็ตผมหลุดบ้างคอมค้างบ้าง ก็ อย่างน้อยก็ได้มาถ่ายกับท่านผู้ชมแล้วนะครับ แล้วก็ วันพรุ่งนี้ เป็นวัน พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญนะครับผม เดี๋ยวทุกคนก็รู้กันว่าพรุ่งนี้วันอะไร ขอบคุณมากมากเลยครับท่านผู้ชมที่ ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ วันนี้บานเลย ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวผมจะรีบลงและรีบตัดเลยครับผม มีคำคมอีกนะครับพรุ่งนี้ ขอตัวจากลาครับผม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ